ผ่าน มือของเราเนี่ยนะครับ กลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ย จะแบบชัดเจนเลยนะครับรู้สึกถึงความสะอาดอย่างหมดจดจริงๆแต่หลังจากที่แอลกอฮอล์นะครับทำหน้าที่ของมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วในการฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ มันจะมีกลิ่นที่หอมอ่อนละมุนละมุน นะครับเรียกว่า มันทำให้รู้สึกถึงความสะอาดสดชื่น แล้วก็ดูไม่แห้งตึงไม่แห้งกระด้างอ่ะและกลิ่นดีมากคือกลิ่นหอมแบบ ไม่รู้จะอธิบายไงหอมแบบสะอาดสะอาดแต่มันละมุนมากนะฮะรู้สึก รักมือตัวเองมากขึ้นนะฮะเพิ่งใช้มาเหมือนกันนะฮะก็เอาเป็นว่าผมว่ามันก็ the best แล้วนะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือมานะขนาดหลายๆยี่ห้อนะครับราคาสูงๆเลยเนี่ย ผมบอกเลยนะเกรดของแอลกอฮอล์ยังไม่ดีเท่าเราเลย แหละนะครับแต่ยังคงนะครับเรื่องของการถนอมมืออยู่นะครับเรื่องของการถนอมมืออยู่คือไม่ทำให้พื้นผิวพังพูดง่ายๆไม่ทำให้มือพัง ไม่ทำให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนอื่นๆในระยะยาวจากการแพ้แอลกอฮอล์ก็ดีนะครับหรือการที่ถูกแอลกอฮอล์กัดนะฮะมือก็ดีนะครับและที่พิเศษนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็คือ เราผสมสารสกัดนะครับเพื่อการ ดูแลนะฮะเซลล์ผิวนะที่มือของเราเนี่ยนะครับด้วยสารสกัดจากอะโลเวราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ ที่สุดแล้วล่ะนะครับของเจลแอลกอฮอล์นะครับสำหรับการล้างมือนะครับที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับมาอย่าง ครบถ้วนนะครับทุกกระบวนการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่ไร้การเจือสีสังเคราะห์นะครับกระบวนการเลือกแอลกอฮอล์นะครับเกรด pharmaceutical นะครับรวมไปถึงการให้ถนอมมือด้วยนะครับไม่ทำร้ายพื้นผิวไม่ทำร้ายผิวหนังไม่ทำร้ายมือนะครับก็มีส่วนผสมนะครับในการบำรุงจากสารสกัดจากอะโลเวราและที่สำคัญนะครับ เมื่อสัมผัสกับมือเราแล้วเนี่ยมันไม่เหนียวเนอะนะ